พูดต่อเลยนะ เรื่องอารยธรรมอียิปต์ต่อ ในแง่ของความรู้นะของชนของกลุ่มชนของอียิปต์เนี่ย เป็นผู้ที่คิดค้นอักษรที่เราเรียกว่า Hieroglyphic H I E R O G L Y P H I C Hieroglyphic นะ ตอนแรกเนี่ยก็จารึกไว้บนกำแพงผนังของพวกวิหารของสุสาน ซึ่งมันก็ทำให้คงทนจนถึงปัจจุบันใช่ไหม ซึ่งต่างกับของยุคเมโสโปเตเมียนะ cuneiform เนี่ยก็คืออักษรลิ่มเนี่ยจารึกไว้ในแผ่นดินแผ่นดินเผาอะมันไม่ค่อยทน แต่นี้จารึกไว้ในแผ่นหิน เพราะนั้นก็คงทนนะ พอต่อมาพวกชาวอียิปต์เป็นชาติแรกใช่ไหมที่สามารถทำกระดาษมาจากปาปิรุสได้ หลังจากนั้นก็เขียนตัวอักษรนี้ลงในกระดาษปาปิรุส ก็ทำให้การเผยแพร่ความรู้เนี่ยกว้างขวาง คนก็เลยมีความรู้กันมาก ปาปิรุสก็ทำมาจากต้นหญ้า ประเภทต้นอ้อเนี่ยที่ขึ้นในน้ำของแม่น้ำไนล์นั่นแหละ แล้วเขามาตากแห้งทำกระบวนการได้เป็นกระดาษนะคะ นี่จะให้ดูรูปของอักษรของปาปิรุสของฮิโรกราฟิกฮิโรไกรฟิกนิดนึง หน้าตามันก็ไม่ค่อยเหมือนกับ cuneiform ของเมโสโปเตเมียเลยนะ หน้าตามันออกไปทางอักษรที่คล้ายๆเป็นรูปภาพนะ คนก็พยายามแกะ แกะออกมาได้ว่ารูปร่างแบบนี้เท่ากับอักษรอะไร รูปร่างแบบนี้เป็นอักษรอะไร รูปร่างแบบนี้เป็นอักษรอะไร ทำไมเขาถึงรู้รู้ไหม มันรู้เขารู้เพราะว่าไปได้หลักฐานชิ้นสำคัญมากๆ ชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่า Rosetta Stone Rosetta Stone เดี๋ยวจะให้ดูรูปด้วย Rosetta Stone เนี่ยเป็นเป็นหินก้อนหนึ่งที่สลักไว้สามภาษา ตัวบนเป็นฮิโรไกรฟิก แล้วก็ตรงกลางเป็นภาษาอะไรสักอันหนึ่ง แล้วอันล่างเป็นภาษากรีก ภาษากรีกเนี่ยมีคนรู้จักเยอะ เพราะนั้นนักโบราณคดีถอดเลยตัวต่อตัวตัวต่อตัว รู้เป๊ะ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 เลยว่าคำนี้แทนอะไรคำนี้แทนอะไร หินก้อนนี้ Rosetta Stone เนี่ยเจออยู่ที่ตรงเดลต้าตรงปากแม่น้ำไนล์อะที่ Delta area เนี่ยเจอเพิ่งมาเจอตอนสมัยนโปเลียนไปบุกอียิปต์นโปเลียนเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมพอเจอเสร็จปุ๊บก็ให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมาแปลชาวฝรั่งเศสแปลได้เสร็จแล้วปรากฏว่าหินก้อนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนมือจากฝรั่งเศสณตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่อียิปต์ไปอยู่ที่ใครสิ British Museum ของดีๆของอียิปต์ไปอยู่ที่ British Museum นะ Rosetta Stone แต่ก็ตอนนี้คือเราได้ความรู้หมดแล้วว่าตัวไหนตัวไหนของอียิปต์เพราะนั้นแปลเรื่องราวของอียิปต์เนี่ยเรารู้โดยละเอียดหมดเลยนะ และนอกจากเรื่องของตัวอักษรเรื่องของกระดาษแล้วเนี่ยชาวอียิปต์ก็เป็นชาวเป็นชาติที่มีความรู้มากนะเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์ เปลี่ยนทำให้เกิดการนับปฏิทินแบบสุริยคติ เดิมก่อนหน้านั้นทางเมโสโปเตเมียเขาใช้เป็นจันทรคตินะ แต่มาทางอียิปต์เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสุริยคติทำให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือมี สิบสอง เดือนกำหนดให้ปีนึงมี สาม ฤดูด้วย เพราะเขาสังเกตว่าน้ำท่วมแม่น้ำไนล์ในช่วงช่วงไหน เป็นฤดูน้ำหลากอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มกำหนดฤดูมีปฏิทินใช้นะส่วนเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรเนี่ยเขาก็ไปพบอุปกรณ์ผ่อนแรงไม่ว่าจะเป็นตัวรอกกว้านทำให้สามารถยกของหนักๆได้ผ่อนแรงต่างๆ มีระบบชลประทาน อย่าลืมว่าถึงแม้ลุ่มแม่น้ำไนล์จะอุดมสมบูรณ์นะแต่ห่างไกลออกไปเนี่ยมันแห้งแล้งนะเขาทำสามารถทำระบบเขื่อนที่เก็บน้ำท่อส่งน้ำอะไรได้ดีและในยุคของอียิปต์พัฒนาได้ดีนะส่วนสถาปัตยกรรมเนี่ยอลังการนะจนถึงปัจจุบันเลย เพราะว่ายุคนั้นสร้างจากหิน ไม่เหมือนของเมโสโปเตเมียที่เป็นดินใช่ไหมเหลืออยู่กระท่อนกระแท่นนะจำซิกกูแรตในสมัยเมโสโปเตเมียได้ใช่ไหมคล้ายๆพีระมิดน่ะแต่มันเป็นดินมันก็เลยไม่ค่อยทน แต่ของยุคของอียิปต์แล้วเนี่ยสร้างจากหิน เพราะนั้นอยู่ทนมากนะ สิ่งที่สำคัญสถาปัตยกรรมก็คือพีระมิด มีหลายรูปแบบมีหลายขนาดมีเยอะมากๆ แต่ที่ดังคือพีระมิดแห่งเมืองกีซ่านะจะเป็นสามพีระมิดเรียงกัน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีวิหารใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่มากๆ ที่ลักซอร์ที่คนักเมืองคนักที่เคยไปมาแล้ว เดี๋ยวมีรูปในหนังสือให้ดูด้วย แล้วก็เป็นพวกสุสานต่างๆ พวกนี้ทั้งใหญ่โตอลังการมากๆเลย พีระมิดของกีซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ด Seven Wonder ของ Ancient World ที่ยังเห็น complete นะส่วน Hanging Babylon Babylon เนี่ยเหลือแต่ซาก แล้วเราต้องมานั่งเดาเองว่าของจริงมันน่าจะเป็นยังไงจำได้ใช่ไหมที่ที่ Hanging Garden Babylon ตอนสมัยยุคคาลเดียนะอันนั้นเหลือแต่ซากแต่พอรู้ว่าเหลือ แล้วยังมีอย่างอื่นเหลืออีกอีกทั้งหมดจะมี เจ็ด อัน แต่ที่เหลือ complete จริงๆ คือพีระมิดของกีซ่าเนี่ยแหละของพีระมิดของอียิปต์เนี่ยทั้งหมดนั่นแหละนะส่วนประติมากรรมก็เยอะแยะมาก มีหลายชิ้นมาก ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ใน British Museum อยู่เยอะ มีตัวสฟิงค์ที่เขายกไปไม่ได้เพราะใหญ่มาก แล้วสฟิงค์ตัวเล็กตัวน้อยอีกเต็มไปหมด มีหัวของเนเฟอร์ติติเป็นรูปแกะสลักนะ แล้วก็เทวรูปต่างๆเยอะ เดี๋ยวให้ดูในในหนังสือนะ จิตรกรรมที่เคยที่คนโบราณเคยภาพวาดภาพเป็นสีๆไว้ในถ้ำในอะไร พอถึงยุคนี้นะวาดสวยมาก สีก็สวย ไม่น่าเชื่อว่าสีที่เอามาจากยางไม้เนี่ยสามารถคงกระพันมาได้ถึง สามพัน บี ซี ก็คือ สามพัน บี ซี ก็ ห้า ห้าพันปีแล้วนะ ก็ยังคงอยู่ได้เลยถึงวันนี้ก็ยังเห็นเป็นสีที่สดใสมากนะ ส่วนวรรณกรรมไม่ได้มีมหากาพย์หรอกแต่มี Book of Dead เวลาใครตายทีนึงเนี่ยเขาก็จะเขียนหนังสือเพราะความที่เขาเขียนใส่กระดาษได้แล้วไงเขาก็จะเขียนประวัติของคนที่ตายคุณงามความดีทั้งตายแล้วก็ฝังไปกับสุสานจะมีหนังสือ Book of Dead เนี่ยภาษาไทยแปลว่าคัมภีร์วายชน มีเยอะไปหมดทำให้คนคนรุ่นหลังเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติของผู้อียิปต์ได้ดี พวกนี้ก็เป็นนักจดแล้วก็จดด้วยตัวหนังสือที่เราอ่านออกด้วยนะ ส่วนทางด้านเรื่องของการแพทย์ก็พัฒนาไปมาก รู้ว่าหัวใจเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการ ระบบ circulation ในร่างกายเนี่ยปั๊มมาจากหัวใจ แล้วเชื่อไหมว่าสามารถอุดฟันทำฟันปลอมทำวิกผม มีสูตรรักษาความงามรักษาเหี่ยวย่นอะไรเยอะแยะทำมัมมี่ ขนาดมัมมี่ปัจจุบันยังไม่รู้เลยว่าสูตรการพันผ้าเนี่ยมันผสมอะไรยังไงยังไงถึงเก็บรักษา mummification อะไรได้อย่างนั้น แต่สมัยนั้นเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วหรือ สามพัน บี ซี รู้นะ อ่าละ ก็สรุปว่า ยุคของอียิปต์เนี่ยเป็นยุคที่มีความเข้มแข็ง มีเอกภาพมากกว่าเมโสโปเตเมียเพราะอยู่ชัยภูมิที่ดีกว่า ไม่มีใครมาลุกรานได้บ่อยๆ เพราะมีทะเลทรายกับภูเขาเป็นเกาะกำแพงใช่ไหม นะฟาโรห์ก็เป็นผู้ปกครองใหญ่สุด ส่วนมากก็เป็นผู้ชาย แต่มีฟาโรห์ผู้หญิงด้วย การที่มีฟาโรห์ผู้หญิงบ่งบอกว่า ยุคอียิปต์เป็นยุคที่ให้เกียรติผู้หญิง สามารถขึ้นเป็นผู้นำปกครองประเทศได้ ที่ดังๆก็มีฮัตเชฟเพต อะไรฮัตเชซุต ฮัตเชปซุต ตอนที่ไปอียิปต์นะไกด์ก็พูดชื่อนี้บ่อยมากเลยอะแต่ตอนนั้นไม่รู้จักฮัตเชปซุตเนี่ยรู้จักแต่คลีโอพัตราที่เลอโฉมอะไรเนี่ยนะ และพีระมิดที่ดังที่สุดคือเมืองกิซ่าแล้วก็โรเซตตาสโตนนี่พูดไปแล้ว ที่พี่มีสามภาษาอยู่ในแผ่นเดียว นะแต่มีเจริญก็ต้องมีล่มมี ล่มสลายไปโดยตอนหลังก็ถูกโรมัน ตีไปเมื่อประมาณสามสิบ เอ ดี นี้เองนะ คลีโอพัตรานี่เป็นเป็นฟาโรห์ที่เลอโฉมที่ ไปแต่งงานกันกับ ซีซ่าไง มาซีซ่าเนี่ยมาจากโรมัน ก็เริ่มมาบุก อียิปต์ก็ยึดครองมาแต่งงานก็บังคับแต่งแหละกับฟาโรห์คลีโอพัตราก็นี่คือท้ายๆของยุคของอียิปต์แล้วล่ะนะโอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะให้ดูรูป
อันนี้